สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ผมรู้สึกว่า มะม่วงเปรี้ยวมาก นั่นคือสิ่งที่กูต้องพูดถูกไหม ใช่ เพราะมันคือสิ่งที่เป็นกูคือความไร้สาระถูกไหม ถูก ใช่นะฮะ เอ่อ แล้วผมรู้สึกว่าผมต้องการ challenge ที่ท้าทาย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ท้าทายใช่ไหมฮะ ใช่ มันไม่มีช่วงไหนที่ท้าทาย ถ้ากูไม่รู้สึกว่ากูอยากท้าทาย แต่ถ้ากูรู้สึกว่ากูอยากท้าทาย นี่คือสิ่งที่กูอยากท้าทายครับ ผมจะท้าทายตัวเองนะฮะ ด้วยสิ่งที่สุดยอดไปเลยนะฮะ คือการ การพยายามตั้งไม้กลองให้ตั้งได้นะฮะ ใช่นะฮะ ผมอยากให้ทุกคนมีความพยายามเหมือนกันนะฮะ เรามาตั้งไม้ ตั้งดินสอ หรือตั้งมือถือกัน เฮ้ย ตั้งมือถือมีคนเห็นทำนะ แต่แต่นั่นแหละ กูไม่ทำหรอก ใช่ เพราะแค่นี้กูก็ไม่ทำแล้วไง สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบายครับ